จะประหารชีวิตเจ้า ถึงแก่ชั่วโคตร
ยอม
บอกเรามาอยู่นี่
ยอมยอมยอมไปค่ะ ขอแต่องค์เหนือหัวเจ้าฉันขอเล่าตามความจริง
สิ่งที่เห็น
สิ่งที่เห็นคือความผิด แม่เขมิกาเจ้า
เคมิกาเป็นยังไง
อยู่ยังเอาความชั่วหูตามัวบาป
ก่อน ก่อนเอามาเหยียบก่อนอย่าสิลงมา
มีมนทินลักเป็นสู่ปิดบังไว้เพียงพระองค์
แม่นม
เคมิกาเล่นสู้
พี่ชัวอีหยังออกมาเนี่ย
เคมิกา
ขนาดแล้วลั่น
ไม่จริงนะเป็นแค่เสด็จพี่
สั่งอนงนาดน้อยล้างเกียรติอิจฉาหาวิธีจัดการที่ขอบคงบัลลังก์นี้
เคมิกา
เสด็จพี่อย่าไปฟังแม่น้องเบานะแม่
มีชัยโยเป็นสู่คบกันมาจนมีลูก
แม่น้องหยุดเดี๋ยวนี้นะ
โดยพระองค์บ่หูฉันขอเบาอย่างบ่อาย
เล่นสู้กับชัยโย
ลูกผู้ตายต่อหน้าเอกภพลูกชัยโย
เอกภพเป็นลูกของชัยโย
บ่แม่นสายโลหิต
เดี๋ยวเจอ
พอพระองค์ผู้ทรงเจ้า
ไปจับอำมาตย์ชโยมากกับข่อยไปตามข่อย
บอก
ตามแอนนี่ก็อยู่
ฉันเอาข้อประกันได้
ฉันเอาข้อประกันใดเป็นหรือ
บ่ได้จับมาบอก
เออไปตามไปตามอำมาตย์ชโยออกมากะถือไป
ตายก็แล้วแต่ พระองค์เอ๋
กับผ้ามาเที่ยวออกมา
ย
อืมสองคน
บุงหาถูกยุแย
อันนี้ก็ถือมา
ไม่เหสีบังคับใส่
จับจับคนนึงไปใส่ แจ็คไปใส่
จับไปเถอะ
อภัยให้แก่มองฉัน พระองค์เอ๋ย
ดีมาก เจ้าบอกออกมาให้หมด ทุกทุกคำ
เอาโทรศัพท์ไปติดสูงเอาไหม
เข้าไปล่ะ
ว่ามา
เรื่องทั้งหมดวางไหนวะคืออะไรวะเสียงเนี่ยวางอย่างเอกภพก็ลูกของอมาตย์ชโยกับพระมเหสีเขมิกา มองฉัน มองฉันทูลตามความจริงแล้ว อย่าลงโทษมองฉันเลยนะเพคะ
ไม่
บ่เป็นความจริงนะเบคะเสด็จพี่ เสด็จพี่อย่าไปฟังความแม่น้องบูงาเบานะเบคะ
โอ้
หมอมฉันถือใจลาย
อมาตย์ชโย
นี่
โอ้ย
ยี่แม่น้องบูงาตั้งแต่หมามันยังหูบุญคุณคนอยู่ บัดมึงผัดมาตูเอาความผิดอยู่ไข่กูนี่ไปผู้เดียว
ยิ้มได้ทำไม แต่รู้ เลย
กูบ่คิดว่าฝันเลย
บอกว่าคอยใส่
ยอมรับ
ว่ามึงสิกล้าหักหลังกูถึง
คอยใส่ ไนกี้แล้วแบบ
ว่ามึงสิกล้าหักหลังกูได้ถึงขนาดนี้
อ่าลาคอสแต่ว่า
เสียแฮง
ที่ไลไม่เคยใส่
เสียแฮงที่กูไว้เนื้อเสือ ใจมึงนับถือมึงเป็นแม่เป็นเสมือนแม่คนหนึ่ง มึงประด่ามาทำกับกูแบบนี้เลย
ยอมรับความจริงจะเพคะ
ท่านมาชโย
เอาล่ะ
เรียนเรื่องนี้แหละหัวเขาดัง
ในเมื่อมึงทอดและเยอะทำกับกูได้ขนาดนี้กูบ่เอามึงไปคือกัน เสด็จพี่
เออ
เสด็จพี่บ่ต้องไปฟังแม่น้องบูหาเบานะเพคะ
ยึดตัวเลย
บูหาโอเดียว
เอามาเอามา
เคมิกาถึงใส่ลาย
เออ
อีบูหงาอีบูหงามันใส่ลายหม่อมฉัน
มองฉันว่าได้เป็นสู้
เอกภพ
หม่อมฉันไม่ได้เป็นสู้กับอำมาตย์เชยโยเสด็จพี่ เอาพวกมันไปประหารชีวิตให้หมดเลยเพคะ
ตั้ม
หยุดก่อนเจ้า
มาเถอะแม่
บ่หยุดเจ้าจะสั่งไปจับมาตัวนั้น
ครับบอตั้มเบ้าคน
ตามท่านได้ออกมาอยู่
เอาตี
เอามันคือบอกมา
จับเอามาใช้โยจับเอามา
เจ้าต้องสั่งว่าทหารไปเอาอำมาตย์ชโย
ทหาร
เอาตี
แมนทหารจับเอามาใช้โยมา
เจ้าว่าหยุดก่อนนั่นเราเว้าที่ว่าเจ้าด่าเราเลยว่า
โอ้เดี๋ยว
เจ้าด่าเราเลย
ต้องต้องอันนี้
เอาเรียบเรียงไหม
เออ
ไม่ใช่เพชรล่ำแล้วเบาแล้วไปเอาอำมาตย์ชโยมาก่อนลืมไปเลยแต่
เออ
ตี
เดี๋ยวจังสีเบาเออเอาเนาะ
เอาเอา
เออ
เอา
เอาล่ำแล้วบัดนี้ เจ้าก็สั่ง
ปั๊บ
ทหาร
ทหารเจ้าค่ะ
ว่า
เอาอามาชโยออกมาเดี๋ยวนี้
จับตัวมาเดี๋ยวนี้ออกมา
บ้านนี้ตัวบัดนี้
เอียงตั้ม
พระองค์เจ้าค่ะ
โอ้ข่อยเบาตอนเล่นบ่
เออเว้าแล้วมันหั่น
เรื่อง กระหม่อม
เพราะจะต่ำขึ้นมาแล้วข่อยเบาตอนบ่
อืมเสด็จพี่
เบื้องหลังอีหลีได้นี่พี่น้อง
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่อย่าไปฟังนี่แม่น้องบูงาเบานะเพคะ
ซ้อมรอบแรก
นี่ อีบูงา ตั้งแต่หมามันยังหูบุญคุณคนอยู่ บัดมึงผัดมาตูเอาความผิดยกให้กูนี่แม่นผู้เดียว เสด็จพี่อย่าไปเชื่อมันนะเพคะหม่อมฉันถือใจลายหม่อมฉันไม่ได้เป็นสู้กับอำมาตย์เชยโยอีแม่น้องบูงามันหาเรื่องใส่หม่อมฉันจับพวกมันสองคนไปประหารชีวิตเลยนะเพคะเสด็จพี่
หยุด หยุดได้แล้วเขมิกา เจ้าบอกแบบนี้ได้ยังไงสั่งบอกขีดเบิงบาง ความผิดโตนั้นยิ่งใหญ่จนลูกเข้าตายไป ยังสิบอกคิดพ่อกำเว้นจอบ่ละอายแท้เขมิกา ยอมรับผิดเถอะเขมิกา
แม่นล่ะเพคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่น้องบูงาจับขึ้นมาเป็นความจริงแล้วพยาขาเราก็สิได้มาตบเย่เลยแบบนี้
พระองค์พะยะค่ะ พระองค์พะยะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่นมบุงาบอก
ที่แม่น้องบูงาจับ
เป็นความจริง
เป็นความจริงพะยะค่ะ
เอกภพคือลูกของมึงฉัน
เกี่ยวกับคือลูกของหม่อมฉัน
เอกภพคือสายเลือดของบักชยอพะยะค่ะพระองค์บังอาจ
ตบมือให้
คนเบิ่งเรากับศูนย์นะ
โย
เออ
อามาชโยเราอุตส่าห์ไว้เนื้อเสื้อใจเรา เจ้า
อิน
ผลสุดท้าย
เออ
เจ้าบังอาจมาก
ขาแล้วสอดแล้วเหยียบตะปู
กินบ้าน
กินบนบ้านขี่รถบนหลังคา
อีขิงกับสารเร็วไปทางคนมัน
กินบนบ้านขี่รถบนหลังคา อีเขมิกา
เออ
กูสั่งไปเนื้อเสือใจมึง กูเทิดทูนมึงซ้ำใด ในที่สุด มึงก็สวมเขาให้กูตลอดเวลา มึงโกหกกูตลอดเวลา อีเมียทรยศ
วันนี้ก็เป็นบาร์เลยมันพ่อจะพึ่งกันมาเนี่ย
เป็นบ้าเลย เราสิเป็นบ้า
เอาแม่นแมนอยู่บ่
ใช่ไหม
เอก
แม่น
แมนแมน
ภพ
เลยอ้า
แมน
อาตี
แมนนี่แหละตอนนี้แล้วจบแล้วนี่
ว่าเป็นเจ้าเป็นบ้าเด้เรา
โอ้โหเบาๆด้วยหนู
เอาจะสิว่า
เดี๋ยวผู้กำกับ
มันก็ถือยอดเจ้าตบเหรอแม่แล้วก็สิ
โอ้ เราเราแขกเราไม่เปลี่ยนบ้าน
แม่เราเป็น
เราเป็นใบ
ในที่สุด
จบติบัดนี้
เออจบแล้ว
ในที่สุดเราก็เป็นบ้ากันบ้า
สิเป็นบ้าแล้วเป็นบ้าแน่ดี
เนี่ย
ฝากไปแม่
กำลังคิดว่าอันหาคำบอกอยู่ก็ลืม
เจ๊ก็หัวขึ้นเลย
ให้ตัวบัดนี้ หัวเราก็มาให้ไหม
มานี่ พ่อพ่อพ่อสร้างอย่างเงื้อ
หัวขึ้นปุ๊บเราก็ดีใจในที่สุด
ในที่สุดเออ
เตี๋ย
เออหันหลัง
นี่ก็เป็นของเฮาเออ
เออเออ พวกเอ่อเราพวกเจ้าเสียสรุปกันเนาะเออ
ในที่สุด
เอกภพ
ในที่สุด เมื่อแต่มาทางนี้
เราก็สำเร็จแล้ว
มันก็ต้องเป็นของเรา
เขมิกา
เอมิกา
แผนการทุกสิ่งทุกอย่าง มันสำเร็จแล้ว เราสิได้เป็นพระมหาราณี
เออ
พี่ชัยโย
เอมิกา
พี่ชัยโยพี่ชัยโยเขาสิได้เป็นความกษัตริย์พี่ชัยโยสิเป็น
มเหสี มเหสีเจ้าค่ะ
เอมิกา
กษัตริย์ ในความเมืองอย่างนี้
ทำใจ
พี่ชัยโยมานั่งเห็นอย่างอยู่นี่เป็นบัลลังก์พี่ชัยโยต้องขึ้นไปนั่งบัลลังก์
ทำใจเถอะไหมคะ
เรื่องมันจบแล้วเคมิกา
กับแค่พี่กาพี่ชัยโย
ตั้งดีๆเคมิกา
เรื่องมันจบแล้ว
ตั้งสติ
ตั้งสติดี
ตั้งสติ ตั้งสติดีๆเคมิกา
อย่าถือแขนกูแห้งนะ
ใช่โยก
แล้วก็ถามหาลูกชายเลยเอกภพ
ตั้งสติดีๆ ทุกอย่างมันจบลงแล้วนะแม่
ๆอ่า
เออ
เคมิกา
ตั้งสติ
ตั้งสติดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้วเคมิกา
เอาแพ้แล้วเคมิกา
ทำใจยอมรับความจริงเถอะไหมคะ
เคมิกาเอาแพ้แล้ว
บ่จริงบ่จริงเคมิกาบ่ยอมแพ้
เคมิกา
เคมิกาจะต้องบ่แพ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะแล้วลูกชายของเราล่ะ
ก็เลยเรื่องเลย ครับ
เอกภพเอกภพลูกชายของเราไปใส่
ที่พ่อ พ่อพอ
เคมิกา
ก็เห็นแล้วเขาคือตึง
เอกภพ เขาต้องนั่งบัลลังก์นำกัน
เอกภพตายแล้ว
อืมต้องคิดก่อนต้องก่อน
ลูกชายของเขาตายแล้วเคมิกา
ตั้งสติดีๆ แล้วก็ฟังพี่บอก
บ่จริงพี่ชโยโกหกคนที่ตายต้องเป็นบักไก่ทศประมาณนี้นะ
เอาไหม
ตั้งสติ
ตั้งสติดี
ตั้งสติดีๆเคมิกาฟังพี่
แล้วก็ฟังพี่
เคมิกา ตั้งสติดีๆแล้วก็ฟังพี่
เราฟังพี่ เอกภพลูกชายของเฮา
เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้วเคมิกา
บ่จริงบ่จริงบ่จริง
เคมิกา
พี่ชิโยโกหกเอกภพลูกของเฮายังบ่ทันตายลูกลูกของเฮายังบ่ทันตาย
เคมิกา
คนที่ตาย คือบอกพญาไต่ทศต่างหาก
เออ
บอกพญาไต่ทศมันตายแล้ว
แล้ว
มันตายแค่นี้กาเป็นคนวางยาผิดมันกลับมือ
กูยังบ่ทันตาย กูตายทศยังบ่ทันตาย
ปะจีมึงตายแล้ว กูเป็นคนฆ่ามึงกับมือนี่แสดงว่า
พี่หลอก
มึงกลายเป็นผีมึงตายเป็นผีมาหลอกกูแม่นมั้ง
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมาดูนี่หลอกดิพี่หลอก
ผีหลอกผีหลอก
เขมิกา
โอ้พระมเหสี
สรุปสรุป
เอาล่ะ เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตัวเรารับรู้หมดแล้ว
ทุกคนฟังเราบ่ล่ะ
เอาล่ะ เรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ตัวเรารับรู้หมดแล้ว ขอหนึ่ง
ทุกคนฟังเรา
ทุกคน ทุกคนจงฟังเรา
เอาล่ะ เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตัวเรารับรู้หมดแล้ว ทุกคนจงฟังเรา นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปอำมาชโยแม่นแม่นบ่เฮ้ยข่อยวางเดี๋ยวบ่
แมว
อำมาชโย
ไม่ต้อง
หนึ่งโอ้ของเรา
เจ้าต้องการขออหย่างขอตัดสินลงโทษนะเออ
ขอหนึ่ง อะ ข้อหนึ่งไม่เอสีเขมิกาเมนุบุงาอำมาชโย มีความผิดอย่างมหันต์มีโทษคือประหารชีวิตอย่างเดียว ข้อสองเราจะสถาปนาสนมเอกอนงนาถขึ้นเป็นพระมเหสีของเราอย่างถูกต้อง ข้อสามหลังจากจัดงานศพเอกภพ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะจัดเราจะจัดงานพิธีมงคลสมรส ระหว่างพระโอรสกำเนิดเพชร และพระธิดาพลอยมณี ซึ่งเป็นพระธิดาของพระสหายเขมราชไทยอย่างสมเกียรติ
ทรงพระเจริญเพคะ
จบเลยเนาะ
พ่อพ่อไปส่งให้ผลนี้
จบแล้วบ่
เอาขอสิ
ขอซี
มอบ
อ่าขอซี
มอบอำนาจให้ทั้งนี้แน่
เบิ้ง
นะประยุทธ์
เจ้าว่า เจ้าว่าขอซีเจ้าเนาะขอซี
ขอสิพระองค์ไปคะคุณหมอปอยู่
เบิ้ง
ฮะ
สำหรับขอซีแล้วมอบให้เจ้า
จ้า
เจ้ากับอำมาตย์ชโย
เอากันบ่
แล้ว
จัดการ
แล้วแต่เจ้าสิคิด ให้เจ้าจัดการเลย แล้วมอบอำนาจให้เจ้า
อ๋อมันมีปัญหาเลยเจ้าค่ะ นี่ใช่เยอะ
อืม
ว่าจังไหนเฮามีความล่ำเรื่องนี้มีความรู้สึกจังไหน
คิดถึงฉันละสิ
ฮะ
อืม
มีความรู้สึกว่าจังไหนตอบ เอาสวดๆนะจ้าที่ท่านจบบริบูรณ์
ค่ะ
ระหว่างต่ำกับเบิ่งแต่งงานกันฉากสุดท้าย
คุณเยี่ยมเลยทุกคน